ไม่มีผู้ชนะตลอดไปและไม่มีใครแพ้ตลอดกาลวลีดังกล่าวใช้ได้กับดิโอโก้ คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสได้อย่างเห็นภาพครับ เพราะสำหรับคอสตาแม้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนชื่อของเขาจะถูกพูดถึงในฐานะฮีโร่ผู้พาทัพฝอยทองเข้ารอบ 16 ทีมศึกยูโรได้แบบโคตรเวอร์โคตรสุด หากแต่ย้อนไทม์ไลน์กลับไปฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์โกลคีปเปอร์รายนี้ไม่ได้ถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ ตรงกันข้ามคอสตามีสถานะเป็นเพียงตัวร้าย และต้นเหตุผู้ทำโปรตุเกสตกรอบไปอย่างน่าเจ็บปวด เหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นในเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายระหว่างโมร็อกโกและโปรตุเกส ตัดภาพไปในสนาม แม้ทัพฝอยทองจะครองบอลและมีโอกาสทำประตูเยอะกว่า หากแต่ท้ายครึ่งแรกโปรตุเกสต้องช็อกสุดๆ เมื่อพวกเขามาโดนโมร็อกโกขึ้นนำ 1-0 จากลูกโหม่งของยูเซฟ เอ็นเนสซิรีประเด็นคือประตูนี้เกิดจากความผิดพลาดส่วนตัวที่ดิโอโก้ คอสตาต้องรับไปเต็มๆ เมื่อโกวัย 22 กะรัตตัดสินใจออกมาชกบอลแต่เขากลับไม่เจอบอลก่อนจะโดนคู่แข่งวิ่งมาโขกตัดหน้าง่ายๆ ใช่ครับ นั่นเป็นประตูแรกและประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมวันนั้น ส่งให้โปรตุเกสจอดแค่รอบ 8 ทีม ถ้าจำกันได้เกมนี้ล่ะที่คริสเตียโน โรนัลโดเดินกลับเข้าห้องแต่งตัวทั้งน้ำตา ตัดกลับมาที่ดิโอโก้ คอสตาหลังเสียงนกหวีดยาวโกลคีปเปอร์โปรตุเกสถึงกับก้มหน้าเดินคอตก ปฏิเสธไม่ได้ว่าจังหวะโชว์เหวอออกมารับบอลพลาดครั้งนั้น กลายเป็นภาพจำติดตัวคอสตาแบบแกะไม่ออก โดยหลังจบเกมเจ้าตัวออกมาโพสต์ขอโทษ พร้อมกับบอกว่านี่คือความผิดพลาดที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ผมจะเก็บประสบการณ์ครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียน มันจะทำให้ผมเติบโตขึ้นอีกขั้น แม้โพสต์นั้นจะมีคนเข้ามาให้กำลังใจล้นหลาม หากแต่ใช่ว่าทุกคอมเมนต์จะมีแต่ด้านบวกนะ เพราะมุมมืดอีกฝั่งแฟนบอลไม่น้อยพากันเข้ามาถล่มโจมตีคอสตาชนิดโดนทัวร์ลงยับยับ ของปลอมว่าทีมแพ้เพราะคุณคนเดียว นายมันโคตรกาก แขวนถุงมือไปซะและอย่ากลับมาเฝ้าเสาให้โปรตุเกสอีกนะ นี่เป็นความเห็นส่วนหนึ่งที่คอสตาต้องเจอ ความจริงบางเม้นหนักกว่านี้หลายเท่าครับ เรียกว่าถ้าไม่แข็งจริงและเผลอไปอ่านนี่มีจิตตกได้เลยล่ะ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นวันคืนพัดผ่านเข้าสู่ปี 2024 ยังจำวลีต้นคลิปที่ว่าไม่มีผู้ชนะตลอดไปและไม่มีผู้แพ้ตลอดกาลได้ไหมสำหรับคอสตาผู้รักษาประตูหนุ่มคนนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าประโยคดังกล่าวใช้ได้กับเขาจริงๆ และมันเกิดขึ้นในศึกยูโรที่เยอรมัน แม้จะเคยพบกับฝันร้ายเมื่อ 2 ปีก่อน แต่คอสตาก็ยังดีพอจะเฝ้าเสา ยืนเป็นมือหนึ่งให้ทัพฝอยทองอีกทัวร์นาเมนต์ โดยที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหนนี้ โปรตุเกสผ่านเข้ารอบ 16 ทีมมาเจอสโลวีเนีย เกมเมื่อคืนดิโอโก้ คอสตาเริ่มต้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือไทม์ไลน์เกือบ 3 ชั่วโมงต่อจากนั้น คือช่วงเวลาของเขาอย่างแท้จริงครับ ในเกม 120 นาที คอสตาอาจไม่ได้มีสถิติป้องกันประตูมากมาย หากแต่เมื่อต้องออกแรงเซฟ หมอนี่บล็อกลูกยิงหลุดเดี่ยวของเบนจามินเซสโกได้สุดเหลือเชื่อ เขาเซฟทั้งโปรตุเกส เซฟทั้งรุ่นพี่อย่างเปเป้ที่ทำบอลลั่นกลางสนาม ถึงตรงนี้เซฟลูกดวล 1-1 ว่าสุดแล้ว หากแต่เข้าสู่ช่วงดวลจุดโทษบีบหัวใจ คอสตาสุดกว่านั้น โกโปรตุเกสสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเซฟจุดโทษคู่แข่ง 3 ครั้งติด ชนิดที่ไม่มีใครยิงผ่านมือเขาได้เลย ใช่ครับ โปรตุเกสเข้ารอบควอเตอร์ไฟนอลโดยที่ดิโอโก้ คอสตาถูกยกให้เป็นฮีโร่ของทีมตัวจริงเสียงจริง แน่นอนบรรยากาศหลังเกมเมื่อคืน แตกต่างจากแมตช์กับโมร็อกโกเมื่อ 2 ปีก่อนราวฟ้ากับเหว จากครั้งหนึ่งโดนถล่มโดนไล่ให้เลิกเฝ้าเสาทีมชาติ มาวันนี้หันไปทางไหน ทุกคนทุกคอมเมนต์ต่างพากันยกย่องสรรเสริญ โกลคีเปอร์หนุ่มผู้คว้ารางวัล Man of the Match ไม่ขาดสาย นี่คือเกมที่ดีที่สุดในชีวิตผม ผมมีความสุขและตื่นเต้นมากๆที่ช่วยทีมสำเร็จ คอสตากล่าวหลังจบเกม ก็ถือเป็นตัวอย่างบทพิสูจน์วลีที่ว่าไม่มีผู้ชนะตลอดไป และไม่มีใครแพ้ตลอดกาลชั้นดีเลยครับสำหรับดิโอโกคอสตาที่บอลโลกหนก่อนคือตัวร้าย แต่ยูโรเขาเซฟกระจายกลายเป็นฮีโร่